สวัสดีนะครับผมชาว Moment BB ทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับเซลเปาครับบ้าน Suzuki Big Bike พัฒนาการนะครับผม วันนี้ มาแล้วผมว่าทุกคนรอคอยแน่นอนนะครับสำหรับตัว Hayabusa Gen 3นะครับผมนะฮะวันนี้มาแล้วที่แรกในไทยอยู่ที่ศูนย์ของเราแล้วนะครับผมที่ศูนย์บ้าน Suzuki พัฒนาการนะครับเป็นไง ให้ดูเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ตัว Gen 2 เจ้าตัวนี้ กับตัว Gen 3 ตัวนี้มีความแตกต่างกันตรงไหนนะครับผมไปดูกันครับผมนี่มาแล้วนะครับผมสีขาว คันแรกในไทยเลยก็ว่าได้นะครับผมที่เป็นตัวโชว์นะครับ วันนี้อยู่ที่บ้าน Suzuki พัฒนาการแล้วนะครับผมนะฮะ สีขาวเป็นยองใหญ่เป็นไงทุกคน โอ้โห เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับผมมันจะมีความแตกต่างจากตัวเก่ามากน้อยเพียงใดให้ดูมุมนี้นะฮะ เห็นไหมครับว่ามันมีความเป็นสปอร์ตมากกว่า สปอร์ตขึ้นมาด้วยช่อง ram air ตรงเนี้ยจะมี ความกว้างกว่าตัวเก่า เห็นไหมตัวเก่าดูตัว Gen 2 นะครับ เป็นยังไงบ้างกัน โหด้านหน้า ไฟ LED สวยงาม คือรูปทรงที่เขาออกแบบมาเนี่ยในตัวใหม่นะครับจะดูออกแนวสปอร์ตมากขึ้น นะครับ ในส่วนของเบรกก็ให้เป็น Brembo มาเลย นะครับ Brembo เหมือนกัน กับตัวเก่า โดยส่วนตัวนะครับที่ดูแล้วนะครับตัวใหม่เนี่ยจะมีความที่เตี้ยกว่านิดนึงนะครับมีความเตี้ยกว่าลงนิดนึงนะครับ เปรียบเทียบกันเลยให้เปรียบเทียบกันเลยดูเลย สีใหม่กับสีเก่า ไง ที่เห็นได้ชัดอีกหนึ่งจุดนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ท่อนะครับผม ตัวท่อเนี่ยจะมีความแตกต่างจากตัวเก่า เยอะเลย นะฮะให้ดูด้านหลังกันดีกว่า เนี่ยฮะตัวท่อ นี่จะเป็นตัวเก่านะครับ เห็นกันไหมเอ่ย ส่วนไฟท้าย ฮะ ไฟท้ายของตัวเก่าก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ ส่วนตัวใหม่เป็นยังไงบ้างโอ้โห นึกว่าตาออปติมัสนะฮะตรงนี้ ไฟเลี้ยวจะอยู่รวมกับในโคมนะครับรวมกับไฟเบรกเลยนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะจากตัวเก่าเป็น Quick Shift นะครับที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งตัว Gen 2 ตัวนี้ จะไม่มีนะครับ ผมชอบมากเลยหน้าปัด จริงๆดูแล้วก็ไม่ค่อยต่างจากตัวเดิมสักเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่แผงคอเขาจะ ออกแบบมาให้ดูแบบมีมิติมากขึ้นนะฮะ เนี่ยตัวหน้าปัด คือมองจากมุมบนเนี่ยมันมีความแตกต่างจากตัวเก่านะครับ ตรงที่ว่ารูปทรงของถังน้ำมันเนี่ย มันมีความเว้าความโค้งมากขึ้นกว่านะครับ ปุ่มโหมดก็อยู่ด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาก็จะมีปุ่ม off run นะฮะ แล้วก็ปุ่มฉุกเฉินนะครับ อยู่ด้านขวานะฮะ เป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห นี่ครับ ถ้าเทียบกับตัวเก่าแล้วนะครับ แผงคอด้านนี้เขาจะดูเรียบๆง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรเยอะมากนะฮะ เปรียบเทียบราคาสนนราคานะครับสำหรับตัวเก่า ตัว Gen 2 นี่จะอยู่ 850,000 บาทนะครับผม ส่วนตัวใหม่นะฮะ โฉมนี้ ล่าสุดเลย 899,000 บาทนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ทักข้อความเข้ามาคุยกับเซลเปา ทักข้อความเข้ามาคุยกับเซลเปาได้นะครับ เดี๋ยวเซลเปาจัดให้นะฮะ อยากดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่มาคุยกันนะครับ เป็นไง เปรียบเทียบกันให้ดูเลย ถูกใจจริงๆนะฮะ สีที่มีตอนนี้ก็จะมีสีดำ แล้วก็สีเทานะครับ ที่เห็นล่าสุดก็คือสีขาวที่อยู่ที่โชว์รูมของเราแล้วตอนนี้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผม ครับผมสำหรับชาว Moment BB ที่สนใจตัว Hayabusa Gen 3 นะครับผมอยากรู้ข้อมูลอะไร ผ่อนเท่าไหร่ ดาวเท่าไหร่ ทักข้อความเข้ามาหาเซลเปาเดี๋ยวเซลเปาจัดให้นะครับผม ก่อนจากกันไปนะครับผมฝากชาวโมเมนต์ทุกคนนะฮะ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ